สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐครั้งที่ สิบห้า นะคะ ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายนค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ การประชุมร่วมรัฐสภาพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญทั้ง หก ฉบับนะคะ โดยวันนี้ค่ะทางท่านอนุชานาคาสายนะคะ เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐค่ะ ก็ได้เป็นประธานในที่ประชุมนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยกับท่านประธานวิปรัฐบาลนะคะ ท่านวิรัชรัตนเศรษฐ์ท่านรองหัวหน้าพรรคไพบูลย์นิติตะวัน และท่านชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะ ก็วันนี้ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเองค่ะ เราก็ได้เตรียมนะคะในส่วนของผู้อภิปรายค่ะ ซึ่งทางเรานะคะก็ได้เปิดกว้างนะคะ ให้สำหรับท่านที่สนใจแล้วก็คิดว่ามีวาระเรื่องที่เป็นประโยชน์นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญในส่วนนี้นะคะ ได้ลงชื่อในการอภิปรายกันค่ะซึ่งในเบื้องต้นนะคะก็จะเป็นการเสนอโดยท่านประธานวิปรัฐบาลนะคะ ท่านวิรัชรัตนเศรษฐ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของอาการลงมตินะคะ ตอนนี้ทางพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยก็ขอให้สมาชิกทุกท่านค่ะ ได้ให้ความร่วมมือในการที่จะเข้าประชุมนะคะ ทั้งสองวันคือวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณนะคะ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เตรียมพร้อมในการที่จะลงมติเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาค่ะ ซึ่งก็ขอความร่วมมือนะคะ ให้สมาชิกทุกท่านค่ะ ได้อยู่ในการประชุมให้ครบตามเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วก็เราก็ยังไม่มีมตินะคะว่าจะลงรับร่างในตัวไหนบ้างส่วนของพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยเราจะยืนตามมติของวิปรัฐบาลค่ะ ซึ่งจะได้ประชุมกันในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ก็คงจะได้ทราบกันอีกครั้งว่ามติของพรรคพลังประชารัฐที่จะลงเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทางพรรคประชารัฐยืนยันนะคะ ก็คือในเรื่องของเราไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองนะคะ แน่นอนในส่วนนี้แล้วก็ก็ส่วนของผู้อภิปรายตอนนี้ณเวลานี้ก็กำลังมีการเตรียมความพร้อมกันอยู่นะคะ เบื้องต้นก็คงจะมีในท่านส่วนของท่านไพบูลย์นิติตะวันนะคะ ท่านวีรกรคำประกอบ ท่านอรรถกรศิริรัตยากรนะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะ ที่จะได้อภิปรายในร่างรัฐธรรมนูญนี้ค่ะ แล้วก็
ทีเนี้ยค่ะมีการเดินทางมาชุมนุมของกลุ่มประชาชนนะคะ อันนี้จะเป็นการกดดันสสไหมคะว่าที่จะต้องพิจารณาตามที่เขาต้องการอะ
ค่ะ ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเองนะคะ เราไม่มีความกังวลหรือว่ารู้สึกกดดันนะคะ ในส่วนของการมารวมกันของผู้กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ เรายืนยันว่าในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้นะคะ เรายึดตามหลักการและเหตุผลค่ะ ดังนั้นการมาของผู้ชุมนุมนะคะ ไม่เป็นการกดดันแล้วก็ไม่มีผลต่อการพิจารณาในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเป็นอย่างแน่นอนค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเอ่อมีการ มาชุมนุมเนี่ยเราก็ ไม่แน่ใจว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบเหมือน
ค่ะ
ปิดล้อมไหมอะคะ
ค่ะก็ในส่วนทางของสภาเองนะคะก็ได้ ให้ข้อมูลไปแล้วนะคะในการเตรียมความพร้อมทางด้านเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะคะซึ่งในส่วนของพรรคเองเราก็จะเห็นการชุมนุมที่ผ่านมานะคะก็ไม่มีการใช้ความรุนแรงใดๆนะคะตรงนี้เราก็ไม่มีความกังวลค่ะ
โฆษกคะในการลงมติเนี่ย รอบนี้วิปรัฐบาลมีมติ ออกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเกรงว่าพรรคร่วมเนี่ยบางพรรคเนี่ยจะมีสสบางคนน่ะในการโหวตไม่ตรงกับมติวิปไหมคะแต่เราจะมีการตักเตือนอะไรล่วงหน้าสำหรับบางพรรคบางคนไหมคะ
ค่ะอย่างที่เคยได้นำเรียนนะคะว่าในการร่วมรัฐบาลนะคะเราจะ ยึดตามมติของวิปรัฐบาลเป็นหลักเพราะว่าในการประชุมวิปเนี่ยเรามีแกนนำของทุกพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นการตกลงร่วมกันค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อย่างที่บอกว่าอาจจะหลายท่านอาจจะมองว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสสนั่นก็อาจจะสามารถทำได้แต่โดยธรรมเนียมหรือว่าการปฏิบัติที่ผ่านมาเราก็จะยึดตามมติของวิปรัฐบาลค่ะ
แต่ที่ผ่านมาก็ยังมีการแหกมติวิปรัฐบาลตลอดนะคะ
อันนั้นก็อาจจะต้องเป็นในส่วนของแต่ละพรรคที่จะต้องไปพูดคุยกันค่ะ แต่ในส่วนของพลังประชารัฐเองเรายืนยันว่าเราก็มียึดตามมติวิปรัฐบาลแน่นอนทุกคน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับครับหนึ่งสองสาม